สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะคะ พี่น้องวันนี้พามาเบิ่งบรรยากาศอยู่บ้านสวนสิพาไปเบิ่งว่าอันทีมสามเขยเพิ่นเฮ็ดอีหยังเนาะอันนี้สองเอ้ยน้องเพิ่นมาเฮ็ดอีหยังบ่อยู่นี่
สวัสดีค่ะโอ้ยอิ่มเขาห้องกันแล้ว
อ๋อคือท้องไข่แท้ กินอิ่มบ่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะถ้าเราเก็บค่ะ
พี่น้องเบิ่ง นิลุยเอาอันเอาดอกไม้มาจัดอันจัดไว้ท่าแบบว่าวิวแบบว่า
เออมาชมสวนนี่ลุย
ไอ้ชิลๆบาร์ขับมันนะนิลุยสิเปิดบาร์
ตอนนี้แดดออกไปทางไหน
จักหน่อยนี่ก็แบบว่า ไอ้เฮามาอั่นเปิดไฟเปิดหยังมันก็จะงามเด้ยามเปิดไฟน่ะสวยมากเลยนะคะ ไปพี่น้องสิพาไปเบิ่งทีมสามเขยไปอยู่วัดตลาด ไปอยู่วัดตลาด อ๋อไปเรียนซื่อๆก็ได้ตัว บ้านนิลุยใกล้จะ ใกล้จะแล้วแล้วพี่น้อง บ้านนิลุยใกล้จะแล้วแล้วนะคะเบิ่งที่ละพี่น้อง โอ้ยคนอ้วนทำอะไรครับ สวัสดีครับ
ล้างแตรถขี่บ่ได้จักเทื่อรถ
รถผู้บ่าวได้นี่พี่น้องรถผู้บ่าว ล้างรถอย่างเดียวผู้บ่าว นิลุยสิไปไส นิลุยสิไปไสไปอัน
กำลังเสีย
โอ้มันกำลังคุยธุระเพิ่นจะไป เพิ่นจะไปบ้าน แพรวพราวเพิ่นสิไปออฟฟิศไปเบิ่งหางเครื่องซ้อมเต้นไปอาบน้ำไปลูกไปเดี๋ยวแม่พาไปตลาดไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทีมสามเขยพี่น้องทีมสามเขยเพิ่นพากันเฮ็ดอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนนี้ที่บ้านสวนนะคะ บรรยากาศคือดีเลิศมากเลยนะคะ เบิ่งหมากอันนี้พี่น้อง เป็นหน่วยใหญ่ๆบรรยากาศดีดี อ๋อห่านคือฮ้องเขาแต่บัด โอ้เฮ็ดหยังเนาะ
ตัดคลิปครับตัดคลิป
นางปูโซอยู่เห็นเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอัดคลิปบนฟังบูหูยัง
เอาคือมานั่งตัดอยู่นี่
เมื่อเครื่องขอบปลูกเปิดฟังบูหูยังไหม
โอ้ยพี่น้องเบิ่ง เฮ็ดหม่องไว้เฟียงคอกเฟียงคอกเฟียง อ้อเคยใหญ่คือดูแท้น้อ
โอ้ยเขาให้เป็นเทศบาลเบิ่งแน่พุ่น
<laughs> ไปไปเป็นเทศบาลเยี่ยนๆข่อยแหน่เด้อ
โอ้ยอันนั้นมันต้องรอคิวตัว ต้องถ่าคิว
ใช่บ่ไปเป็นเทศบาลเยี่ยนๆข่อยแหน่เฮียนหลังในนั่นน่ะ
มันต้องรอคิวครับ
พี่น้องเบิ่ง คอกเฟียงคอกเฟียงหม่องไว้เฟียงเด้นี่
เฮ็ดท่ายก็ยังหอม ก็ยังหอมอีสน
<laughs> อ้อ บักยาวเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผม
คือใส่หมวกคือใส่ไม้อยู่คือบ่เห็น
หมดแล้วครับมันอยู่ในห้องครับ หมดแล้วมันอยู่ใน
คอกเฟียงพี่น้องโอ้บุญเฟียงเฟียงเต็มรถเลยนะคะ ฟางเต็มรถเลยเอามาไว้ถ้าให้งัวกินยามมันหน้าฝนเนาะพี่น้อง
แบบดี
เฮ็ดแบบดีได้บักหลายเด้อนี่เนาะ อันนี้หม้องเต็นท์หม้องเต็นท์ไอ้ คนงานอั่นเฮ็ดบ้านนิลุยเพิ่นมากางเต็นท์นอนข้างหลังนะคะ นี่เต็นท์นอนนะคะ อันนี้คือคอกฟางนะคะ อันนี้ฟางอัดฟางอัดจ้างอั่นจ้างรถมาอัดเฟืองเนาะค่ะก็ไปหาซื้อฟางนำนา นำนาเขาเจ้าแล้วก็จ้างรถไปอัดไปอัดเราก็สิแก่มาเก็บไว้นี่เนาะเอาไว้ให้งัวกินยามหน้าฝนหน้าหยังเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยแหละนะคะ สิพายายไปตลาดยายอยากไปตลาด นี่แหละนะคะ อู้พู้นกว้างอยู่เดะ พี่กว้างมากเลยนะคะกว้างอยู่เดะพี่น้องเบิ่งติล่ะกว้างอยู่พู้นน่ะอันนี้เป็นคอกงัวนิลุยนะคะ เอา ฟางมาไว้นี่โอ้ไก่ไก่ ไก่ฟักไก่ฟัก เนี่ยแหละนะคะบรรยากาศ หอมหอมหอม โอ้แปลนดีแปลนดี ไปพี่น้องสิพาไปเบิ่ง
เขาเอาความปลอดภัยเป็นหลัก
อิหยัง
เขาเอาความปลอดภัยเป็นหลัก
ความปลอดภัยอิหยัง
บ่ให้มีงู
<laughs> เออแต่ว่ามันเฟียงเนาะเอาเฟียงมาไว้มันก็เป็นตามีงูเด้อล่ะ
หกเนาะ
มันหงก็สิมีงูคือว่าน่ะ
เขาเป็นแปลนก็ดิใครจะเบิ่งก็ดีแหล้ว
แม่นแต่ว่าคันเอาเฟียงมาไว้โหอื้อคือเป็นตาย้านแท้เด้อรอนี่ เป็นตางูมาซนอยู่เดะ
เขาได้ใจไงหอมหลุดเลย
<coughs> เนาะบรรยากาศตอนนี้ที่บ้านสวน ทีมสามเขยเพิ่นกำลังพากันเฮ็ดอั่นคอกไว้เฟียงเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละนะคะอุ๊ยเป็ดลอยน้ำ บรรยากาศตอนนี้คือดีเลิศมากเลยนะคะอุ๊ยหมากอันนี้แบบแบบดกโลด อืมเบิ่ง บักม่วงก็เป็นดอกแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปชม จะพาไปชมบ้านนิลุยเนาะพี่น้องเนาะบ้านนิลุยนะคะบ้านนิลุยตอนนี้ก็ ใกล้ได้ครึ่งทางแล้วเด้พี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้จะได้ครึ่งทางแล้วนะคะได้ครึ่งได้ใกล้ครึ่งทางแล้ว เพราะว่าเนี่ยก่ออิฐก่ออิฐได้หลายแล้วนะคะ ไปไสลูก มากไปไส
เอารถออกมาให้ลูก ป้าไม่จอดมันรถที่จะออกได้
เอาคือว่าสิขี่คันนี้ไป
ขี่คันนี้ล่ะมันจะออกได้อยู่บ่
แค่นี้เจ้าของสิถอยมาไว้หม้องนี้
ได้แล้วเนาะเขาไปใส่
มันก็สิเดินออกไปออฟฟิศ
ว้ามันสิเขาดีไปได้
บ่แม่นเจ้าของก็ถอยดากมาไว้นี่แหม
พูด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 
รถเต่าละ
เอาออกไปหนีไม่พ้นห่วย
รถเต่าละไป
อ้าว
ลาดีไหมใจ
เอา
ไม่ยืดสิไปนี่แม่แพ้ว
มาเอาไอ้ติวัน สิไปซ่อมเต้น
ซาเล้งล้มบ่จัน
รถเจ้าละรถเจ้าออก
ล่างนาแล้วบ่
เอาตีนมาไปบ่ห้องดม
บ่ไปตัว
มึงไปอยู่บ่
ฮะไปโมกสิขี่ขั้นนี้โมกสิออกไปหน้า
ไปรถเจ้าออกว่าหนูอยู่เจ้าสิไปเดี๋ยวนี้
โอ้พี่น้องเบิ่ง
เออกะขี่โค้งไปหา
บ้านนิรุยนะคะได้
เจ้าละถอยไป
ได้
ถอยไปใส่
ได้เครื่อง
ถอยไปบอกหันที่ละ
อะไรลูก
ไปได้อยู่
เจ้า
บ้านนิลุยได้เครื่องทางอ่ะดิพี่น้องเนี่ยนะคะก็ ครึ่งทางบ้านน่ะเครื่องบ่ได้ดอกพี่น้องประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะกะ คาดว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อก็น่าจะมุ่งจะหยังแล้วนะพี่น้องเนาะก็เนี่ยแหละ จะก็จะใส่กระจกโชว์กระจกโชว์หมดเลยนะคะ คนอ้วน บู๊ยรถผู้บ่าว รถแต่งผู้บ่าวมันหายเนาะ พี่น้องพักพักพัก อืมคุณเมียปลูกผัก
ไปถอดใคร
ปลูกผักใส่ใจทอดไข่ <laughs> คนอ้วนมากระแทได้นี่ทอดทีละจักหน่วยไข่
สี่หน่วย
ฮะ
สี่หน่วย
<laughs> ทอดทีละสี่หน่วยอ๋อแต่สันนายุยเดี๋ยวสันลวก
ไปแล้วมันหันดิ
ไปจังไหนนั่นรถนายุย
น้อง
บอก
นี่ของงานอยู่
อ๋อนี่ขอน้ำหนูอยากจะไปเฮียนแม่แพ้วบ่ลูก เนี่ยแหละบรรยากาศ บรรยากาศตอนนี้ที่บ้านสวนนะพี่น้องกับแบบว่า
แต่มันก็มองนี่
ก็อากาศก็ค่อนข้างดีดีดีมากเลยแหละ นี่นะคะ บรรยากาศอันนี้นี่ลุยซื้อดอกไม้มาปลูกงามงามบางทีล่ะ บรรยากาศคือดีเลิศมากเลยนะคะ นี่ตอนนี้บ้านบ้านนี้ลุยก็ได้แบบว่า ได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละเนาะ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้แล้วเพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าแอมได้เก็บจะใส่แล้วแล้วนะคะ
ประมาณเนี่ย
ก็นี่แหละบรรยากาศนะคะอัปเดตบ้านสวนนิลุยตอนนี้บ้านในฝันนิลุยได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะใกล้จะครึ่งทางแล้วกำหนดการก็เดือนเมษายนนะพี่น้องหกเดือนคาดว่าน่าจะแล้วก่อนหกเดือนอยู่ดอกมั้งเพราะว่า เนี่ยเขาเจ้าก็ก่อแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อคาดว่าน่ะก็น่าจะแบบว่ามุงมุงหลังคาเนาะพี่น้องเนาะก็นี่แหละนะคะ จากจากดินกว้างๆอะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เข้ามามันก็ไปกลายเป็นแบบว่าคับแคบไปเลยนะคะ บรรยากาศตอนนี้คือดีเลิศมากเลยนะคะเดี๋ยวจักหน่อยสิพาคุณแม่ไปคลองถม น้องมากกี้อยากไปซื้อกางเกงขายาวเพิ่นบ่มีกางเกงขายาวใส่ สิได้พาคุณแม่ไปคลองถมนะคะเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าไปคลองถมสิได้หยังสิได้หยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ
เอา อุ้ยได้แบบไร
ขอเงินกันแม่ก็ลูกขอเงินกันสิไปไส แม่ย่างแบบไว้บ่ค่ะได้ยินว่าขอเงิน
ไปงานแต่งเขาให้มาไล่ด้วยนั่น เอฟ ซี
ให้มาไล่อยู่ไส
อยู่งานแต่ง
งานแต่งผู้ใด โอ้ไปงานแต่งลูกยายจิตลาน่ะบ่
สิบสามใบ
เล่าหยังเล่าลูกไผ่หรือลูกเขย
ลูกไผ่ตัวเนาะ แซ่เราเป็นทอม
ฮะ ลูกเป็นทอมน่ะบ่ไปแต่งให้ลูก
อืม
โอ้คือจวดแท้
ง่วยเพิ่นถึกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพุ่นเนาะ
โอ้ไปแต่งลูกไผ่ให้ลูก
คุณแจกรถคันนี้เด้
คือแกเรื่องข้านี่ไปใส่หนู นี่นี่บ่
อยู่ในหันบอก
อยู่ฝามันมีบ่
ไปไปย่าไปเปิดดู
เปิดเบิ่งมากมีฝามีบ่อยู่ฝามัน
มาเปิดบ้านกันนะลูก คุณย่าอยากไปตลาดเจ้าวันสิไปซื้ออีหยัง นิลุยสิสิ่งรถไปบ้านแพ้วผ้าได้บ้าน
อยู่ฝามันมีบ่ เอ้ยทั้งข้าง มองประตูนั่น
ร้อยสี่สิบใบ
มองประตูแม่ยาย
ร้อยสี่สิบบาทร้อยสี่สิบบาท
มีอยู่บ่
โอ้หาสิบหน่อยอยู่
สิไปใส่คะ แน
โอ่้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วไปพี่น้องจะพาคุณยายไปคลองถมคุณยายอยากไปคลองถมสิไปซื้ออหยังคุณยาย
จะไปซื้อส่งขยะมันหนาว
โอ้ย
มาให้
โอ้ยนิลุยไปแล้วพี่น้อง ไปพี่น้องเจอกันคลองถมนะคะ
แม่
สวัสดีน้องไมกี้จ้ะ ได้อะไรคะนี่พี่น้องฮอดตลาดแล้วดีใจให้กว่าอัน
อย่าไปเหยียบ
ให้กว่าพาไปเที่ยวห้างเพราะ
ได้ได้หยังได้หยัง
นี่บอล
ว่าคลองถมมาเปิดดนแล้วนะคะได้อะไรคะ
นะ
ได้อะไรคะ
ตัวขี่ม้าในแม่เนาะ
ขี่ม้าได้
อย่าเอาไปกินผลเลนผล
เฮ้ย
นี่แหละเนี่ยได้พ้นฟุตบอลแล้วก็
เฮ้ย
แล้วก็นี่พี่น้องแว่นตา
เก็บส่ง
เอ
นั่นนั่งเอาดีๆปีนั่น
อปวด เก็บซ่องนั่นแหละทั้งรวมเลยนะ
นั่งนั่งก็เอาเก็บน้ำเนี่ย
จังไหนอหย่างพี่น้องบอกมึงเนี่ย
อืม
ปุ่นได้กิน
โอ้ ลูกผู้ใดน่ะ
เบิ่ง เบิ่งยายแล้วสืบปลาลดได้ปลาลดได้ปลาลดไปตากแห้งมาสั่น
ปลารสปลารสแห้งบ่เอาปลารสสด
เออ ปลาลดตัวแล้วเสียไปตากแห้ง ได้ปลาลดแม่ตอนนั้นได้ปลาลดกับอันบอกไอ้แม่ฟูเอาลูกผู้ใดใส่นี่
สวัสดีครับ
เออใส่แม่ใส่พอลูกว่ามีพอมีแม่ได้นี่
อืม
เย้
ลูกข่อยตัวสามคน
ย พี่น้องเบิ่งเตรียมรถหมอกก็เดี๋ยวนี้รอคุณยายอยู่นะคะ
ลูกข่อย
แก
แล้วพี่น้องพาเด็กน้อยมารอตลาดดีใจหลายเพราะว่าคลองถมมาเปิดด่วนแล้วบ่ค่อยได้มานะพี่น้องนี่เพิ่นเฮาก็เปิดได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ล่ะแต่ว่าเฮาก็ค่อยได้พาเด็กน้อยมานะคะ
รถมาก่อน หนูหนูอย่าเตะไปแห้งรถ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ตยาวชาแนลด้วยนะคะแล้วก็โอ๊ตยาวชาแนล Family แฟนเพจด้วยนะคะเพจเดียวเพจหลักของเรานะคะ
เอ้าลูกข่อยก็ได้เนาะ เจ้าก็มาทั้งหลังข่อย เบิ่ง
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้พอกันไหมคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ